ขอแว่นได้ไหม
<laughs>
อุ้มได้ไหมคะ
โอ้ระวังระวังระวัง
ไม่หนัก
โอ้ระวังระวัง
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะไม่ได้เลย หนูอยากเห็นบาร์บี้แหละ
ตรงไปอีกครับตรงไปอีก
จับได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
โอ้ยน้องใส่แว่นด้วย
ขอแว่นได้ไหม
<laughs>
อุ้มได้ไหมคะ
นู่นท่านตัวนู้นดีกว่าครับ
ฝั่ง ขอหันฝั่งนี้ได้ไหมคะ น้องหมา แว่นน้องล่ะคะซื้อมาจากไหนอะคะ ซื้อตรงไหนอะคะอยากลองอุ้มตัวเนี้ย
ตัวนี้หนักนะ
ได้ค่ะ
โอ้ระวังระวังระวัง
ไม่หนัก
โอ้ระวังระวัง กล้องด้วย เอ
พี่มีช่องไหม
มี Facebook น้องเขาอยู่ค่ะ
เราจะลงเพจไว้ใต้ลิงก์
อ๋อณิชา Channel ครับ
ค่ะ หนูร้อนไหมหนูร้อนไหม หนูร้อนไหม
อ๋อ
อ๋อนี่นะคะมี TikTok ไหม
ยูแอนกุยช่ายครับ
อ่านะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
บาย
โอ้โห
อืม
หนูก็ใส่ได้ ใส่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้องน้องใส่ได้ไหมคะ
น้องใส่ไม่ได้ครับ
เจ้าของเขาไม่อยู่ไม่กล้าจับ
ใช่
ชุดแต่งงานนะคะใครที่อยากมาแบบถ่ายรูปแต่งงานสวยๆ
อ๋อ
เดี๋ยว ที่ขาหมากัดไหมคะ อุ้มได้ไหม น่ารัก เอา เอา
<laughs>
หนูขอเล่นหน่อย
อ่ะ เฮ้ยน้องน้อง
น้องหมา มานี่ อ๋อ
น้องหนี เอา กลัว
กลัวอะไรอะคะไหนอะบ้านน้อง
โน่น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 
เข้าบ้านแล้วไงอะเข้าบ้านแล้วไง เข้าบ้านแล้วไงอะ
เอ้าณิชาไปไหนครับ ออกมาเร็ว
ทำไมน้องถึงกลัว ทำไมน้องกลัว
น่าจะกลัวเสือ <laughs>
อ๋ออันนี้เต็นท์หมาเหรอ นี่นะคะไฟร้อนมากเลยนะ ขออนุญาตเล่นกับหมาหน่อยนะคะ
น้องกลัวแล้วครับ
อ่อนน่า
อ่า
<laughs>
อ๋อครับ ระวังน้องกัดขาดครับณิชา
มันหมาหนูเลยอ่ะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เองจะขาดซะแล้ว
เออน้องเล่นใหญ่เลย
มาก่อน มา มาเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้ว ไป
ไม่มีแล้ว
อ่ะ
โคตรไว
อ่ะไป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 
มันมีตัวใหญ่ด้วยนะคะ ที่ต้องไปแบบทำอะไรไม่รู้อะหนูไปชวนเขาคุยแล้วหนูได้เลย
<laughs>
เปล่าหนูชวนได้เลย
อ๋อหนูไปเขียนใบไงครับพี่เขาเลยให้มา
อ๋อ พี่ลองไปร่วมดูนะคะ พี่อาจจะได้ก็ได้
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เอามาให้เพนกวินนะคะ
พี่มีเฟซบุ๊กน้องหมาตัวนี้ไหมเพนกวิน
เอาเอาไหมเพนกวินชอบเล่นตุ๊กตาค่ะ เอาไหมเพนกวินเอาไหม เอาไหม เอาไหมอุ้ยของน้องนะ ไม่ใช่ของหนูลูก เล่นแป๊บเดียวนะไส้หลุดออกมาเลย
เหมือนหมาหนูเลย
ว้ายเดี๋ยวโดนแล้วโดนขโมยแล้ว
อ่าโดนขโมยแล้ว
<laughs> คาบไปไหน
เขาจะชอบคาบไปซ่อนในบ้าน
ขอดูหน่อย <laughs> เอาขึ้นมา เพนกวิ
<laughs>
น เอาขึ้นมา อ่าเพนกวินไม่ไหวแล้ว เอาขึ้นมา
อ่าเรียบร้อยจับได้แล้วโอเค <laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> เหนื่อยยัง
อืม ไอ้เพนกวิน ไม่ได้แล้วเพนกวินเพนกวิน
อ๋อ
นี่ทำไมไม่ซ่อนในบ้านนะคะตอนเนี้ย อันเนี้ยไม่ซ่อนในบ้านเลย
เนี่ยเขาพยายามจะซ่อนอยู่แล้วก็โดนจับตัวได้ตลอด
บ้านนี้เหรอคะ ขอเก็บก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายเพนกวินก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพนกวินเร็ว
ขอไลน์ร้านพี่ได้ไหม
เลยค่ะถ้าไลน์ที่ร้าน
ก็หนูขอ
มีรูปเพนกวิน
อ๋อมีเพนกวินด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเพนกวิน เดี๋ยวค่ะ
Three days later.
เออ บ๊ายบายไป
bye bye ก่อนนะ bye bye เก่งจังเลยลูก
บายบายครับ
เอาอยากจะเอาอยากจะเอาไม่ได้ตัว
<laughs> อยากจะเอาเองไง
อยากได้
พี่ปล่อยปล่อยเออ อยากได้เดี๋ยวมามาไปซื้อให้นะ อันนี้อันนี้ อันนี้ ยังไม่กล้าไม่กล้าเออโอ้ขอจุ๊บจุ๊บนะโอ้
เออโอเค เออจุ๊บจุ๊บโอ
โอ้อย่าอ้ย่าอย่างงับอันนี้นะลูกโอ้
อยากจะงับไม้
งับแก้มเหรอ
<laughs> งับไม้หนูค่ะเนี่ย
ไม่ต้อง
บ๊ายบายเพนกวิน
<laughs> มากความค่าครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ